สวัสดีครับ ท่องเที่ยว วันว่างนะครับ กับสำรวจตะวันออกครับวันนี้มาอยู่กันที่ไหนเอ่ยนะครับ วันนี้มาไกลกันที่จังหวัด อยุธยานะครับ ที่วัดสะแก นี่เองนะครับ อำเภออุทัยนะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวสำรวจยัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่วัดสะแกนะครับหลวงปู่ดู่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้จักเนาะ ก็พอดีวันนี้มา เที่ยวบ้านย่านะครับนะก็เลย แวะมาเข้าไปดูที่วัดสะแกกันดีกว่านะนี่เลยถึงแล้วครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ วันจันทร์ นะครับเมื่อวานนี้ก็มาถึงอยุธยาเมื่อวานนี้นะวันอาทิตย์แต่ว่าเมื่อวานแวะเข้ามาแล้วแต่ว่าคนเยอะนะ ก็เลยไปบ้านย่าก่อนนะครับก็เลย กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือวันนี้เป็นวันจันทร์อย่าดูคนน้อยหน่อยเนาะนี่ครับนี่ วัดสะแกนะครับสวนธรรมหลวงปู่ดู่นี่เลยนะครับ นะหลวงปู่ดู่ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ นี่ด้านหน้านี่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็น รูปหล่อเหมือนนะครับหลวงปู่ดู่นะโอ้โหนะ โอ้โหดูสินะครับ นะวันนี้ก็วันจันทร์ช่วงประมาณเที่ยงนะโอ้แดดเปรี้ยงนะครับวันนี้ นะ อ๋อจุดนี้เป็นเขาเรียกพิพิธภัณฑ์เนาะ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยนะครับนะนี่นะครับ นะ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวพอประมาณเนาะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ยพื้นร้อนมากครับ ก็ด้านในนี่เขาปิดเนาะ ใช่ไหม โอ้ดูสินะครับปิด วันเสาร์เปิดวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะครับ โอ้อดเลยอดเข้าไปชมด้านในเลย เมื่อวานผมมาก็น่าจะแวะนะ น่าจะแวะเดินแต่ไม่ได้แวะเข้าไปเขาปิดนะครับนะตอนนี้ ปิดวันเปิดให้เข้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอ้ แย่ไป นะครับนี่ด้านในนี่เข้าไม่ได้ปิด ก็เดินชมด้านนอกก็ดีกว่า <laughs> นะครับตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นอะไรล่ะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่ประมาณนั้นนะ ซึ่งเขาปิดนะครับนะวันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เขาปิดเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ เมื่อวานผมแวะเข้ามาแล้วแต่ก็ ไม่ได้เข้าไปเดินด้านในนะเพราะว่า เมื่อวานคนเยอะนะครับนะคนเยอะมากเลย งั้นก็เดินกันรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับ นะวันนี้สำรวจตะวันออกนะครับท่องเที่ยววันว่างก็มายังจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะ ก็อยู่กันที่วัดสะแกหลวงปู่ดู่นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยว ชมตรงนี้แล้วจะไป ชมด้านในกันหน่อยนะครับนะ วันนี้อาจจะแดดร้อนหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะไปยังวัดอื่นหรือเปล่านะครับนะ ด้านหน้า ด้านหน้านะครับซึ่งเขาปิดนะครับเนี่ยเข้าไม่ได้ ปิดเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ นะ กรุณาอย่าจับประตูเด็ดขาดเพราะติดสัญญาณการขโมยไว้ด้วยโอ้โห เพราะติดสัญญาณการขโมยที่ประตูด้วย โอเคครับไป เดี๋ยวไปชม บริเวณวัดนะด้านในกันอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยนะครับนะ ก็จุดนี้เป็น พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าด้านในเนี่ย เขาเปิดให้เข้าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับวันนี้วันจันทร์นะครับเขาไม่เปิดนะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆกันดีกว่า ก็วัดสะแกนะครับนั่นอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ อยู่ที่อำเภออุทัยนะครับนะ นี้เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆวัดแล้วกันเนาะ อ๋อด้านในนะครับเป็นวัดที่อยู่ ใกล้ๆกับวัดสแกด้วยนะครับนี่ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย วัดคังทองนะครับวัด หรือวัดโกโลโกโสนะครับนะ หลวงพ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับเกจิวัดสแก อ๋อด้านใน คือเลยจากวัดนี้ไปเป็นมีอีกวัดหนึ่งนะวัดเรียกวัดคังทองนะครับนะ ประมาณนั้นนะ โอ้แดดร้อนมากเลย <laughs> ก็มาถึงจุดนี้ประมาณเที่ยงเนาะ ร้อน นะนู่นนะไกลๆนี่ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูนะครับด้านโน้นนะ ก็วันนี้วันจันทร์คนไม่มากนะครับน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก นะจุดนี้ก็เป็นที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะแล้วก็ลอตเตอรี่ มีร้านกาแฟ ก็บริเวณวัดดูสะอาดเรียบร้อยดีนะนี่ครับ วัดสแกนะครับอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ แต่ก็มีป้ายบอก พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูนะอุโบสถ อะไรก็ว่ากันไปวิหารพระขาวกุฏิหลวงปู่ดู กุฏิหลวงปู่ดูดูสิไป นะบรรยากาศวัดวันนี้ก็ มีญาติโยมมากันพอประมาณนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ ส่วนมากคงจะมา กราบไหว้นะครับนะหลวงปู่แล้วก็มา หาเช่า วัตถุมงคลนะประมาณนั้น นะ นี่เขามีอะไร ทุกวันอาทิตย์เขาจะมีกิจกรรมแบบนี้ อันนี้แผนผังวัด แผนผัง ไม่ใช่แผนผังวัด แผนผังของการท่องเที่ยวในตำบลธนู ว่ามีวัดอะไรกันบ้างโอ้วัดเยอะเนาะ ตำบลธนูนี่วัดอะไรเนี่ย วัดกระสังวัด ใหญ่ชัยมงคลนี่ หันตาวัดเขาดิน วัดสแกวัดคังทอง วัดขุนทรายวัดขุนอินโอ้ เยอะมากเลยครับนี่ นะ อ๋ออยู่ในละแวกเดียวกันเนาะวัดต่างๆนะ ไปครับไป โอ้ยร้อนมากเลย จุดนี้นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อกุฏินะครับตรงนี้เป็นกุฏิ อันนี้เป็น จุดของกุฏิหลวงปู่ดูอ๋อครับด้านในนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตงดใช้เสียงนะ ตอนที่จะเข้าไปยังกุฏิหลวงปู่ดูนะครับนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเฉยๆนะครับนะ โอเคครับแล้วก็ออกมาจากบริเวณกุฏิของ หลวงปู่ดู่แล้วกันก็มี ประวัติรูปภาพต่างๆนะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดขายวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีเมื่อกี้ผมหยิบหนังสือนะครับนะเป็นหนังสือแจกฟรีนะ หนังสือของหลวงปู่นะครับเขาแจกฟรีนะด้านในนะ ผมก็ อยากแนะนำนะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็นะครับมาที่วัดสะแกนะครับนะหลวงปู่ดู่ได้เลย นะครับ ถ้าว่ามาในวันธรรมดานะก็จะคนไม่เยอะหน่อยเนาะ มาวันเสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปเดินชมกันบริเวณรอบๆหน่อยดีกว่าเนาะ วันนี้วันจันทร์นะวันธรรมดาก็มองดูแล้วคนไม่เยอะแต่ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวเดินชมจุดนี้นี่คืออะไร อ๋อวัดคลังทองนี่จะต้องข้ามสะพานไป นะครับ เดี๋ยวเดินชมกันสักหน่อยดีกว่า หอระฆัง หอระฆังก็มีหินอ่อนนะ พาเพื่อนเดินชมบริเวณวัดกันสักหน่อยดีกว่านะครับยังไงก็มากันแล้วโอ้ โบสถ์นะครับสวยงามเลย ก็บริเวณวัดเขากว้างขวางนะ แล้วก็ดูสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับนะพระอุโบสถ ครับ นะเข้าไปด้านในได้นะไปไหว้สักการะ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆโอ้ วัดเขากว้างขวางมากเลยนะ นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยศาลาริมน้ำนี่ไง นะ โอ้มีคลองนะครับตรงนี้ ฝั่งก็เป็นโรงเรียนนะแล้วก็ โอ้ปลาเต็มเลยครับอ๋อเขามีอาหารขายนะให้ปลา นะปลาเต็มปลาสวาย ข้ามสะพานจุดนั้นไปก็จะเป็นวัดอะไรนะวัดคลังทองนะครับนะวัดโกโรโกโสนะครับนะ เดี๋ยวผมอาจจะข้ามไปสักหน่อยดีกว่าเพราะมันใกล้กันเนาะ โอเคเลยนะ จุดนี้ก็เป็นจุด เป็นแพคล้ายๆที่ริมน้ำมันเนาะแล้วก็เอาอาหารปลามาให้กันได้ นะดูดิ โอ้ยปลาสวายนะ เยอะมากเลยปลาสวาย นะริมน้ำก็จะ ลมเย็นสบายหน่อยเนาะ โอเคครับนะประมาณนี้แล้วกันไป เดี๋ยวออกไปบริเวณวัด โกโลโกโสนะวัดคลังทองกันดีกว่าครับ ก็เดินข้ามสะพานมานะจากวัดสแกหลวงปู่ดู่นะครับนะก็มาอย่างวัด คลังทองด้านหน้าโอ้ดูสินะก็เป็น มีคลองเนาะ นี่ ตรงก็มีร้านอะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ นะบ้านริมคลองนะครับนะ จังหวัดอยุธยาก็คลองเยอะวัดเยอะครับนะ ลมเย็นๆนะ ตรงนี้ วัดคลังทองที่ดูจะเงียบๆไปลึกเนาะ เดี๋ยวเดินไปชมกัน ตรงนี้เป็นโรงเรียนวัดสแกนะครับนะ แล้วก็นี่คือวัดคลังทองครับเนี่ย นะครับไป นี่ไง วัดคลังทองหรือวัด โกโลโกโสหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่ไงโอ้ นะ อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะวัดนี้ แต่ว่าอยู่ด้านหน้าเขาเป็น แบบ อะไรล่ะ ไอ้นี่ไอ้รั้ว นะ นะรั้วเขาเก่าๆนะ รั้วโบราณเป็นรั้วเก่า เนี่ยนะเนี่ยรั้วเนี่ย ประวัติคร่าวๆผม ไม่แน่ใจว่าเขาว่าเป็นที่สำหรับพักรบพักอะไรเนี่ยของทาง พระเจ้าตากสินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะ เขามี พระหลวงพ่อแก้วหรือเปล่าด้านในนี่ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นคลองนะ ก็ติดคลองไงแต่ดูสินะ แม่บรรยากาศดีนะมีคลอง นะตรงเป็นวัดสแกหลวงปู่ดู่นะครับนี่ นี่มีร้านอาหารด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่านะน่าสนใจเหมือนกัน นะตรงนี้เป็นวัดคลังทองหรือวัดโกโลโกโสนะครับนะ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ คนจะไปยังวัดสแกกันมากกว่านะครับนี่หลวงพ่อแก้วไง ใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่อแก้วโอ้ เดี๋ยวผมต้องไปนะ กราบไหว้สักการะซะหน่อย นะแต่เดี๋ยวเดินชมก่อนเดินชมก่อน นะครับนี่ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินใช่แล้วครับเนี่ย เหมือนว่าวัดคลังทองเนี่ยเป็นที่จุดพักรบพักแรมของทาง องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินประมาณนั้นนะครับนะ นะ ดูวัดเขาก็ดูเงียบสงบนะแล้วก็ นี่ไงวัดคลังทองวัดโกโลโกโสเนี่ยดูชื่ออาจจะดูแบบนะแปลกๆนิดนึง นะครับนี่แล้วก็ นะจุดนี้ดูสิ อะไรเนี่ย นะ ประมาณนั้นเลยนะครับนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วหรือเปล่านะครับนะ นะอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะดูไม่ค่อยมีใคร รู้จักเท่าไหร่หรือยังไงนะไม่มีญาติโยมเดินมากันเลย นะครับ นะเดี๋ยวไป ไหว้สักการะหลวงพ่อแก้วหน่อยดีกว่า นะครับ ว้าว ถอดหมวกก่อน ขอองค์หลวงพ่อ ขอองค์หลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองลูกชายและครอบครัว ตระกูลไหนเจริญตระกูลสุริยตระกูลของเจ้าขอทุกคน นะครับก็อาจจะดูเงียบๆนิดนึงเนาะสำหรับวัดคลังทองแต่ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับสำหรับเพื่อนที่ยังจะ กราบไหว้สักการะยังวัดสะแกแล้วก็เดินมานิดเดียวนะเดินข้าม สะพานมาหน่อยเดียวก็มาถึงยังวัด คลังทองนั่นเองนะเพิ่งจะมาสักการะกับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะองค์นี้นะผมไม่มั่นใจ 100% เพราะว่าที่เห็นทางป้ายเขาบอกไว้อยู่นะ ก็บรรยากาศดีตรงนี้ครับเพราะมันติดกับแม่น้ำเลยนะ ติดกับแม่น้ำเลย ลมพัดเย็นสบายนะครับนะ เนี่ยก็ เสร็จจากจุดนู้นก็เดินข้ามสะพานมาหน่อยเดียวนะเข้ามาตรงนี้ครับนะ วัดอาจจะบริเวณว่าอาจจะไม่ดูไม่กว้างขวางแต่ก็ โอเคนะมีความเป็นแบบ ประวัติศาสตร์นะเก่าๆตรงนี้นะโอ้รู้ว่าต่างๆนานานะครับนะ โอเคครับไปดีกว่าก็คงจะประมาณนี้สำหรับ สองวัดนี้นะสำหรับการมายัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงอาจจะไปอีกสักวัดหนึ่งหรือยังไงก่อนกลับนะ เพราะว่าแถวนี้ก็มีวัดหลายที่นะตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมง ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับนะ แม่ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายเลย แดดร่มลมตกก็ลมพัดสบายเลย นะมาทำบุญทำทานการชมนกชมไม้ แล้วก็แวะกินตรงนี้เป็นเรือนแพน่าจะเป็นร้านขายกับข้าวนะครับ ขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดันนะดันนู้นไป โอเคครับนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ วัดคลังทองหรือวัดโกโลโกโสนั่นเองครับ ไปเดี๋ยวไปยังจุดอื่นอีกต่อนะ หรืออาจจะไม่ไปนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับนะโอเคครับ